นี่เสียดายแทนอะถ้าไม่ได้ดูซีรีส์จีนย้อนยุคเรื่องของรักของข้า คือเรื่องเนี้ยอุ้มเคยรีวิวไปแล้วนะสำหรับใครที่เพิ่งจะรู้จักอุ้มไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆสั้นๆ สาเหตุที่เปิดไปดูตั้งแต่แรกคือพระเอกหล่อดีแลนหวังสองคือเรื่องเนี้ย เรื่องมันสนุกเดินเรื่องดีมาก ถ้าอยากจะเห็นพระเอกนางเอกจูบกันมีเห็นแต่ อี พี แรกเลยจ้ะแล้วนางเอกทะเลอร์ทะล่าไปปลดปล่อยวิญญาณพระเอกด้วยการจูบกันนั่นแหละ พอจูบกันเสร็จปั๊บไอ้นิยามว่าของรักของข้าคืออะไรมันมาตั้งแต่ อี พี แรกเลย คือตัวของพระเอกอะพอหลังจากที่จูบกับนางเอกเสร็จปั๊บพอแลกร่างกันใช่ไหมมันก็รู้เลยว่าเอ้ยถ้าเกิดจูบกันจะแลกร่างก็เลยจูบคืนเออจูบกันไปเลยจูบกันไปหลายรอบเลยจูบคืนเสร็จปั๊บพอกลับมาสู่ร่างเดิมปุ๊บสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นางเอกเจ็บปวดพระเอกเจ็บปวดด้วย หมายความว่าอะไรร่างของนางเอกก็คือสิ่งล้ำค่าของพระเอก เลยเป็นที่มาว่าของรักของข้า หลังจากที่พระเอกฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้แล้วไม่กลับบ้านกลับช่องนะจ๊ะตัวของนางเอกเนี่ยคือบอกพระเอกตั้งแต่แรกๆเลยคือ แทงเรื่องไปเลยว่าฉันชอบผู้ชายคนนึงคือพระรอง พระเอกก็เลยรู้สึกเอออยากทำอะไรก็ทำแต่แรกยังไม่รู้สึกอะไรไงเอออยากทำอะไรก็ทำนางเอกอยากจะไปทดสอบอะไรต่างๆนานาพระเอกก็จะไปคอยช่วยเหลือซึ่งเรื่องนี้นางเอกซื่อบื้อมาก อุ๋ยซูซินเล่นแบบสงสารนางในช่วงแรกๆคือนางจะมีความซื่อบื้อมากแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการแลกร่างกับพระเอกนางก็เล่นดีนะก็คือมีความเป็นจอมมารอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป้าหมายในชีวิตเดียวของนางเอกเลยนะคือพระรองรักเขามากรักแบบถวายชีวิตตอนแรกๆพระเอกไม่อะไรหลังๆมีหึงเหมือนกันนะจ๊ะ หลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็ไปทำภารกิจหนึ่งซึ่งทำให้ตัวของนางเอกเนี่ยไม่สามารถระบุตัวตนได้เอ้าเป็นจิตวิญญาณที่ไม่สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์ได้ทุกคนก็สงสัยว่าเฮ้ยแกเป็นใครวะแต่ ช่วงที่นางเอกกำลังจะโดนทำโทษต่างๆนานาเนี่ยนางเอกดันไปใส่กำไลที่พระเอกให้เอาไว้เพราะพระเอกรู้ว่านางเอกอะทะเลอทะล่าซื่อบื้อไม่ค่อยระวังระมัดระวังตัวก็เลยให้กำไลนี้เอาไว้พอหัวหน้าของนางเอกเห็นกำไลนางเอกก็เลยเข้าใจผิดว่าอะ แกเป็นไส้ศึกเหรอ ทีนี้แหละเธอเอ้ยนางเอกก็เลยต้องหนีพระเอกก็เลยพานางเอกหนีอืมความสวีทกิ๊กกิ้วมันก็เริ่มมาจริงๆมันมาเรื่อยๆแล้วนะคือพระเอกคอยดูแลเอาใจใส่คือมันจะเป็นเส้นบางๆเว้ยว่าต้องดูแลเขาเพราะว่าเจ็บไม่ได้ไงมันเจ็บฉันเจ็บด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือช็อตสวีทพระนางนั่นแหละเธอ อยากให้เธอดูไปจนถึง อี พี สิบ อี พี สิบเอ็ด นะเพราะมันเป็น อี พี แห่งไบโพล่าคลิปนี้จะสปอยเรื่องใน อี พี สิบ อี พี สิบเอ็ด ไปเลยซึ่งมันมันมากซึ่ง อี พี สิบเอ็ด เนี่ยนางเอกไปอยู่ที่บ้านพระเอกแล้วฉันเรียกว่าบ้านนะเธอจะเรียกภูเขาอะไรของเขาก็ไม่รู้เรียกไม่ถูกชื่อมันยาวเหลือเกินไปอยู่บ้านพระเอกพอไปอยู่บ้านพระเอกเนี่ยก็เลยทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วพระเอกเป็นคนที่น่ากลัวมากนางเอกก็รู้สึกว่าตายแล้วฉันต้องไม่รอดแน่เลยอ่ะก็เลยแบบ ทำยังไงดีอ่ะฉันไม่ได้รับการปลดปล่อยแน่นอนชีวิตนี้ นางเอกก็เลยคิดแผน ด้วยการจับพระเอกมาจูบอีกครั้งหนึ่งในวันฟ้าผ่า การที่จะแลกร่างได้ต้องจูบกันในวันที่มีฟ้าผ่า ปรากฏมีการแลกร่างกันอีกครั้งซึ่งเธอตลกมาก เรื่องนี้ได้ยินมาว่าตอนที่ออกอากาศเนี่ยมันมีดราม่าว่าดีแลนหวังเล่นไม่ดีตรงไหนเล่นไม่ดีดีแลนหวังเล่นตลกมากเพราะดีแลนหวังต้องแบบว่าจากเดิมที่เป็นแบบเทพจันทราจะต้องดูเกรี้ยวกราดใช่ไหมแต่พอแลกร่างให้มีนางเอกมาอยู่ข้างในเท่านั้นแหละโง่โง่ก้องก้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความสนุกอะมันอยู่ที่เราแต่ความเศร้ามันอยู่ที่ตัวละครเธอเพราะว่าตัวของพระเอกไม่สามารถที่จะจัดการทุกอย่างได้แล้วพระเอกก็มีน้องชายซึ่งเครียดแค้นพระเอกมากเพราะว่าพระเอกไปฆ่าพ่ออันเนี้ยเป็นปมในใจที่เดี๋ยวก็ต้องตามไปดูใน อี พี ท้ายๆว่าทำไมพระเอกถึงฆ่าพ่อน้องชายเนี่ยรู้สึกเลยว่าแบบต้องฆ่าแกให้ได้ปรากฏว่าน้องชายที่มันโตมาด้วยกันกับพี่อ่ะมันรู้ทันทีว่าเนี่ยไม่ใช่พี่ชายมันแลกร่างกันอยู่กับผู้หญิงคนนี้ก็เลยต้องการที่จะฆ่าแต่ความพีคก็คือในคืนวันที่พระเอกกำลังจะได้ร่างกลับมาแล้วรู้แล้วว่าเดี๋ยวคืนนี้มีฟ้าผ่าแน่นอนไปในสถานที่นี้พอจูบกันเสร็จปั๊บร่างกลับมาแน่นอนปรากฏว่ามันมีศึกนอกศึกในเข้ามาแล้วต้องการจะฆ่าพระเอกไม่ว่าจะเป็นฝั่งของพระรองและฝั่งของน้องชายพระเอกที่ไปร่วมมือกับปีศาจอีกตัวหนึ่งเธอเรื่องราวมันจะเป็นยังไงล่ะพระเอกมันจะรอดเงื้อมือไปได้ยังไงติดตามชมคลิปหน้าจ้ะ